ครับก็จำคลิปนั้นนะครับ ที่ผมไปลงเกี่ยว ที่ไม่ถึงประมาณ2งานนะจำได้ไหมที่ผมไปลงเกี่ยวก็คือ ย้ายรถเกี่ยวไปแล้วก็ลงเทรลเลอร์ แล้วก็เกี่ยวให้ เขาเอาไปขายเขาได้เงิน 1,500 ครับ แล้วเราก็เกี่ยวประมาณ2งานอ่ะแล้วก็ย้ายขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ไปเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งของเขา รู้ไหมสรุป ผมได้เท่าไหร่ครับฟรีครับ เขาว่าขอนะแค่นั้นเองเขาบอกเงี้ย เป็นคุณรู้สึกยังไง ที่จริงแปลงแค่นั้นนะ ถ้าจ่ายไร่หนึ่งผมก็ยังไม่อยากจะจ่ายไม่อยากจะเกี่ยวให้เลยอ่ะมันเสียเวลามันขี้เกียจเรา มันยังไงล่ะแต่ ผมก็ไม่ได้เถียงเขานะเป็นผมผมก็ไม่เถียงผมก็บอก ผมก็ยืนเงียบผมไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้โทษนายหน้าไม่ได้โทษใครด้วย เหมือนว่ากูพลาดแล้ว <laughs> ขี้เกียจเถียงเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์ครับคนมันจะขอครับคนมันจะไปให้ ก็เขาบอกว่าให้เกี่ยวแปลงใหญ่แล้วแปลงใหญ่เขา10 กว่าไร่ ไม่ถึง20เลยก็ ธรรมชาติเนาะ เขาบอกแค่นี้เองก็ให้เกี่ยวแปลงใหญ่แล้วเขาบอกเงี้ย <laughs> เป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงครับ <laughs> ก็ มันก็ครึ่งเครื่องครับเหมือนว่า ให้เราไร่หนึ่งเรายังไม่อยากจะเกี่ยวเลยอ่ะเหมือนแค่นั้นมันเสียเวลาครับมันเสียเวลา ขี้เกียจกางอุ้มพับอุ้มแล้วก็ลงไปเกี่ยวมันก็ประมาณนั้น เขาบอกว่าขอนะแค่นั้นอ่ะแปลงนั้นอ่ะแถมเนาะเขาบอกเงี้ยพูดเองเออเองหมดทุกอย่างครับ ผมก็เลย เนี่ยแหละอาชีพเราที่ต้องเจอครับ มันยังไงอ่ะ มันได้ทำไปแล้ว เหมือนที่ก่อนนั้นเคยไปเกี่ยวแล้วก็โดนโกงไล่โกงอะไรก็ เถียงกันแม้กระทั่งเอาฮอดปลัดมาวัดหน้าบ่ตรงไรตรงอย่างเขาก็เถียงเขาเคยสุดท้ายก็เคยจ่ายเท่านี้มันก็ จีปาถะครับเป็นความรู้สึกคุณนะครับถ้าแค่นั้นอ่ะ เขาลงเกี่ยวให้คุณอ่ะมันดีแค่ไหนแล้ว แล้วพอเขาเกี่ยวเสร็จคุณบอกว่าขอฟรีเนาะอย่างเงี้ยเหมือนรถเขาไม่ได้ซื้อมาน่ะก็เข้าใจว่าใครเกี่ยวแปลงใหญ่แต่ว่า ในความรู้สึกมันเป็นยังไงอ่ะ เหมือนว่าแค่นี้กูช่วยมันก็ดีแล้วนะก็น่าจะมีน้ำใจกลับอย่างเงี้ยเหมือนประมาณเนี้ยแต่เขาก็ ขอใช้คำว่าขอเนาะฟรีเนาะแค่นั้นเขาบอกขายได้แค่ 1,500 เองเขาบอกเงี้ย ผมก็ ถ้าหักฝักแล้วมานั่งแกะเม็ดนะวันหนึ่งจะเสร็จไหมนะ ก็มันเป็นเรื่องเล่าครับมันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงที่ผมเจอ ก็ อีกหลายอย่างครับในอาชีพนี้ถ้าใจไม่รักจริง ถ้าไม่พร้อมสู้จริงถ้า ไม่มี skill ความสามารถหรือว่าตอนนี้ connection มันต้องมีครับ คุณไม่ใช่ว่าคุณจะมีรถแล้วคุณจะไปเกี่ยวที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้รู้จักต่อให้คุณรู้จัก ถ้ารถไม่ผ่านถ้าฝีมือไม่ผ่าน หรือว่าเจ้าของรถ ไม่ดีไม่ได้เรื่องบริหารงานมาตรฐานใหญ่ มันหมดสมัยแล้วครับหมดสมัยเดี๋ยวนี้มันยากครับอาชีพนี้ถือว่ายากเลย ก็ บางทีเขาบอกให้ไปไหนก็ไปเราก็อยากจะบ่นอยากจะอะไรแต่มันก็ เฮ็ดไปครับพี่น้อง บางแปลงก็มันไปไกลมันไม่คุ้มขาดทุนก็มีมันบางทีก็ เหมือนบางทีเจอแปลงเยอะ ถามว่าแปลงเครือเยอะๆนี่ บางทีก็เจ้าของไร่ก็บอกแค่นี้เองบอกสู้ให้หน่อยไม่ได้เหรอ เขาก็บอกว่าอย่างเงี้ย ไม่มีเวลามาดูแล ปีนี้ฟ้าฝนไม่ดีบางทีไปเบิ่งแปลงข้างๆนี่ของเขาบอกยางงามของเจ้าของเราว่าเครือถ่วมหัวอยู่ แล้วรถเราเกี่ยวไม่ได้ก็มาบ่นให้รถ ถามว่าเครือหนึ่งแดกน้ำมันเยอะสองหัวบิดพังไปครับหัวบิดแพงมากเลยนะ กินเข้าได้ก็หนักตู้หนักอะไรครับ มันถ้าข้าวโพดเนี่ยก็โดนเครือเยอะมากครับเครือนี่ น้องๆเชือกเลยนะอาจจะเหนียวกว่าเชือกเลยครับถ้ารวมกันเยอะๆเนี่ยแล้วกินเข้าไปก็หนักตู้หนักอะไรครับ ก็ ทุกอาชีพมันก็มีต้นทุนหมดแล้ว สุดท้ายมันก็ สู้เอาครับสู้เอา <laughs> เขาได้เห็นมาแล้วครับ นี่เราต้องจ่ายงวดเขามีครับ ลูกเมียเขาต้องกินต้องใส่ครับเนาะ ก็ไอ้ที่นั่งฟังนี่บ่นอยู่นี่ก็ บ่นครับบ่นบางคนก็มองว่าบ่นบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องเล่าบ่นแล้วมึงทำทำไมมึงไม่ทำ ผมทำได้หมดแหละ ให้ทำมันขาดทุนมันไม่ขาดทุนหรอกแต่ว่า เรื่องบางเรื่องมันเสียความรู้สึก มันก็เหมือนว่าอย่างแปลงที่เคยเล่าให้ฟังครับ เคยไปแบบ2 ไร่2 ไร่แล้วก็ย้ายไปอีก3 กิโล ผมขอไร่ละ1,000อ่ะอย่างที่เล่าให้ฟังเขาไม่เอาเขาจะขอ 550เขาจะขอ550เขาจะเอาราคาปกติ เนี่ย มันเหมือนบางทีนิดเดียวแล้วก็ไม่ใช่ในสายงานเราด้วยมันไม่ใช่งานในหน้าเราเหมือนเขาแวะมาขอให้เราเกี่ยวให้อย่างเงี้ย พอเราไม่ไป พอเราขอราคาเขาก็ไม่ยอมก็แล้วแต่เรา งานข้างหน้าเราก็มี มันไม่ใช่ว่างานติดกันแล้วเราไม่เกี่ยวให้อันนั้น ผมว่าใจดำนะหรือว่าในหน้าไม่เกี่ยว บางที แปลงงานเราติดกันอ่ะ เหมือนปีนี้นะ มันมีอยู่3 ไร่แต่เราต้องไป10 กิโลอ่ะ ผมก็เลยบอกในหน้า ให้คันที่จะมาเกี่ยวแปลงตรงข้ามอีก4 ไร่นะให้เขาเกี่ยวไป ยังไงเขาก็เกี่ยวอยู่แล้วมันเป็นช่วงเก็บงานอ่ะให้เขาเกี่ยว เพราะว่าเราไปก็ไม่คุ้มครับ เขาบอกเดี๋ยวจะถามแปลงตรงข้ามจะถามให้ถามอะไรพอเราไปถึงปุ๊บเขาก็เอารถมาลงเหมือนกัน3 ไร่เราไปลง2 ไร่3 ไร่ เดินมาอีก2 กิโลอ่ะ ก็ประมาณนั้นครับบางที หลายสิ่งหลายอย่างครับหน้างานบางคนก็ไม่เหมือนกันครับ บางที 3 ไร่เขาก็ได้แล้วครับ150มันแปลงนั้นเท่าไหร่วะ เกี่ยวไร่700เนาะ3 3 7 21 3 7 21เขาจ่ายไปเขาขอ100ขอลด100สรุปเขาจ่าย2,000 2,000แต่เราต้องจ่ายค่านายหน้าเต็มอีก150ผู้ได้รับกรรมลดครับรับกรรมคือเก่าครับเนาะเอาพอกันครับ